สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวที่น่ารักมากๆ ของเด็กหญิงคนหนึ่งชื่อน้องออมสินค่ะ ซึ่งเรื่องของเธอเนี่ยจะทำให้เราเห็นเลยว่า พลังของการออมเงินมันสุดยอดขนาดไหน มันสามารถเปลี่ยนความฝันให้กลายเป็นจริงได้เลยแหละค่ะ
เคยเป็นกันไหมคะ ไอความรู้สึกที่ว่า เฮ้อความฝันของเราเนี่ยทำไมมันดูไกล ไกลซะจนแทบจะเอื้อมไม่ถึงเลย ความรู้สึกแบบนี้ล่ะค่ะ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้
เอาละค่ะ เรามาทำความรู้จักกับตัวเอกของเรื่องกันหน่อย น้องออมสินค่ะ เป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ ที่มีความฝันยิ่งใหญ่ แต่ก็เจอปัญหาที่เชื่อว่าหลายๆ คนก็คงจะเคยเจอเหมือนกัน เรื่องของเรื่องก็คือ วันหนึ่งน้องออมสินไปเจอของเล่นชิ้นหนึ่งที่ร้าน แล้วก็แบบปิ๊งเลย คุณยายคะ ดูนั่นสิคะหุ่นยนต์นักสำรวจตัวใหม่ มันพูดได้ด้วย บินได้ด้วย หนูอยากได้ตัวนี้มากๆเลยค่ะ โอ้โห ฟังจากเสียงก็รู้เลยนะคะว่าอยากได้ขนาดไหน เป้าหมายของน้องออมสินชัดเจนมาก
แต่ทีนี้มันก็เกิดปัญหาคลาสสิกขึ้นมาค่ะ คือด้านหนึ่งเนี่ยคือของที่อยากได้ชิ้นใหญ่มากๆ นั่นก็คือหุ่นยนต์นักสำรวจ แต่อีกด้านหนึ่งก็คือของเล็กๆ น้อยๆ ที่ล่อตาล่อใจเราทุกวัน ทั้งขนมที่โรงเรียน น้ำหวานเย็นๆ ชื่นใจ หรือสติกเกอร์ลายใหม่ๆที่ออกมาตลอด เงินค่าขนมก็เลยหมดไปกับเรื่องพวกนี้ทุกวัน
และน้องออมสินก็เลยระบายความในใจออกมาค่ะ ก็มันยากนี่คะคุณยาย เห็นอะไรหนูก็อยากซื้อไปหมดเลย มันคือความรู้สึกท้อใจที่ว่า โห การเก็บเงินเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยสำหรับเรา
แต่แล้วค่ะ ก็มีจุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นในเรื่องนี้ เมื่อคุณยายของน้องออมสินปรากฏตัวขึ้นมา พร้อมกับของวิเศษชิ้นหนึ่ง
และนี่ก็คือกระปุกออมสินวิเศษค่ะ จริงๆ แล้วมันก็คือกระปุกออมสินรูปหมูธรรมดาธรรมดานี่แหละค่ะ แต่คุณยายบอกว่าเจ้ากระปุกใบนี้เนี่ยมันมีพลังที่จะเปลี่ยนความฝันให้เป็นจริงได้นะ ซึ่งความวิเศษของมันไม่ได้อยู่ที่ตัวกระปุกหรอกค่ะ แต่อยู่ที่วิธีที่เราจะใช้มันต่างหาก คุณยายได้ให้คำเปรียบเทียบที่สวยงามมากเลยค่ะ ท่านบอกว่ากระปุกใบนี้จะช่วยให้เราปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความฝัน ฟังแล้วเห็นภาพเลยใช่ไหมคะ มันเหมือนการปลูกต้นไม้เลย ที่ต้องใช้เวลา ต้องใช้ความอดทน ค่อยๆ รดน้ำพรวนดินทุกวัน และแผนของคุณยายก็ง่ายมากๆเลยค่ะ ทำตามได้จริงแน่นอน แค่ สาม ข้อเท่านั้นเอง ข้อ หนึ่ง พอได้เงินค่าขนมมาแล้วเหลือ ข้อ สอง ให้หยอดเหรียญลงไปในกระปุก จะเหรียญอะไรก็ได้ แม้แต่เหรียญเดียวก็ยังดี และข้อ สาม คอยเฝ้าดูเมล็ดพันธุ์แห่งความฝันของเรา ค่อยๆ เติบโตขึ้นทุกวัน
เอาละค่ะ การเดินทางของเหรียญแรกได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า ช่วงแรก ๆ เนี่ย น้องออมสินต้องเจอกับอะไรบ้าง แล้วชัยชนะเล็กๆ ของเธอหน้าตาเป็นยังไง
แคว้ง เสียงของเหรียญแรกที่กระทบก้นกระปุก มันอาจจะฟังดูเป็นเสียงเล็กๆนะคะ แต่มันคือเสียงของความหวัง เป็นเสียงของการเริ่มต้นก้าวแรกที่สำคัญที่สุดเลยล่ะค่ะ เวลาค่อยๆผ่านไปค่ะ จากวันแรกที่ต้องฝืนใจสุดๆ ไม่ซื้อขนมเพิ่ม พอครบหนึ่งอาทิตย์ ลองยกกระปุกดู เอ๊ะ มันเริ่มมีน้ำหนักขึ้นมาหน่อยแล้วนะ แล้วพอทำไปเรื่อยๆ จนครบ สอง เดือน การหยอดกระปุกก็กลายเป็นเรื่องปกติในชีวิตประจำวันไปเลย นี่แหละค่ะ พลังของวินัยเล็กๆ น้อยๆ ที่ทำอย่างสม่ำเสมอ และผลลัพธ์แรกที่จับต้องได้ก็มาถึงค่ะ หลังจากผ่านไปแค่อาทิตย์เดียวเท่านั้น น้องออมสินมีเงินเก็บก้อนแรกแล้ว ห้าสิบ บาท ทีนี้ก็มีบททดสอบใจเข้ามาค่ะ คุณยายลองชวนว่า เอาเงิน ห้าสิบ บาทนี้ ไปซื้อไอศครีมกินกันไหม แต่น้องออมสินใจแข็งมากค่ะ เธอปฏิเสธอย่างหนักแน่นเลยว่า ไม่ค่ะคุณยาย หนูจะเก็บเงินก้อนนี้ไว้ซื้อหุ่นยนต์นักสำรวจ นี่คือเมล็ดพันธุ์ของหนู นี่คือวินาทีที่ความฝันระยะยาว ชนะสิ่งล่อใจระยะสั้นไปได้อย่างสวยงาม เอาละค่ะ มาถึงช่วงที่น่าตื่นเต้นที่สุดของเรื่องกันแล้ว หลังจากที่พยายามมาหลายเดือน ในที่สุดผลลัพธ์ของความพยายามทั้งหมดก็กำลังจะปรากฏให้เห็นแล้วค่ะ จนกระทั่งมาถึงวันหนึ่ง ที่น้องออมสินลองไปยกเจ้าหมูออมสินดู โอ้โห มันหนักอึ้งจนแทบจะยกไม่ไหวเลยล่ะค่ะ นั่นเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากๆเลยว่า ความฝันใกล้จะเป็นจริงแล้ว และแล้ววินาทีที่รอคอยก็มาถึงค่ะ เมื่อเทเหรียญและธนบัตรทั้งหมดออกมานับรวมกัน ผลลัพธ์ก็คือ หนึ่งพัน บาทถ้วน เห็นไหมคะว่าพลังของการสะสมทีละเล็กทีละน้อยทุกวัน มันสุดยอดขนาดไหน ภาพของน้องออมสินที่เดินเข้าไปในร้านของเล่น แล้วยื่นเงินที่ตัวเองเก็บมาด้วยน้ำพักน้ำแรงเพื่อซื้อหุ่นยนต์ตัวนั้น มันเป็นความรู้สึกที่ภูมิใจแบบสุดๆเลยนะคะ มันคือความสำเร็จที่มาจากความพยายามของตัวเองจริง ๆ ทีนี้เรามาถึงบทสรุปที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้กันค่ะ เพราะเรื่องนี้กำลังจะบอกเราว่า ของรางวัลที่แท้จริงจากการเดินทางครั้งนี้ อาจจะไม่ใช่แค่เจ้าหุ่นยนต์ตัวนั้นก็ได้นะคะ ใช่แล้วค่ะ หุ่นยนต์ตัวนั้นมันเป็นมากกว่าของเล่น แต่มันกลายเป็นสัญลักษณ์ไปแล้ว สัญลักษณ์ของชัยชนะ สัญลักษณ์ที่พิสูจน์ให้น้องออมสินได้เห็นกับตาตัวเองว่า ตัวเองก็ทำได้นี่นา ถ้าให้สรุปบทเรียนสำคัญจากการเดินทางครั้งนี้ของน้องออมสิน ก็จะได้ออกมาเป็น สาม ข้อหลักๆ เลยค่ะ นั่นก็คือคุณค่าของความพยายาม พลังของความอดทน และที่สำคัญที่สุดคือ ความรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเอง เพราะฉะนั้นข้อคิดที่สำคัญที่สุดก็คือ เงินที่เราเก็บออมในวันนี้ มันไม่ใช่แค่ตัวเงินเฉยๆนะคะ แต่มันคือพลังวิเศษที่จะเปลี่ยนความฝันในวันข้างหน้าของเรา ให้กลายเป็นความจริงขึ้นมาได้ และสุดท้ายเรื่องราวของน้องออมสิน ก็อาจจะทำให้เราต้องกลับมาลองถามตัวเองดูเบาๆนะคะว่า แล้วเราล่ะ ได้เริ่มหยอดเหรียญแห่งความฝันของเราลงในกระปุกแล้วหรือยังคะ
ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง FinSight Podcast เพื่อที่จะจะไม่พลาดเรื่องการลงทุนก่อนใคร สวัสดีครับ